ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยละกันนะ วันนี้เราก็อยู่ใน map Return to Toilet Tower Defense นะครับ ก็เป็น map ก๊อป TTD เนาะเดี๋ยวผมก็จะมาดูอัปเดตของ map นี้นะ ก็เป็นอัปเดตล่าสุดนะ เมื่อวานนะครับ ผมเมื่อวานนะที่ผม ไม่ได้ทำนะ มาทำวันนี้แหละ แต่แบบผมไม่รู้ว่าคลิปจะได้ลงวันไหนนะ <laughs> อาจจะได้ลงเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นมินิอัปเดตเนาะมินิอัปเดตเนี่ยก็จะเป็นอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะ มันก็จะเป็นแค่ตัวละครนิดหน่อยเข้ามาแบบนิดหน่อย <laughs> ตัวละครตัวเดียว แต่ก็ไม่เป็นไร ก็มินิอัปเดตเนาะเข้าใจได้ <coughs> อันนี้ก็จะเป็น New Limited Unit นะ ก็ตามที่ผมบอกนะครับ ก็จะมี ไม่ใช่ New Unit มานะ ก็คือ Unit ใหม่อ่ะ แต่ว่าน่าจะมีตัวเดียวหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็น New Free Reward นะ New Free Reward คืออะไร อ๋อ น่าจะเป็นอันนี้ปะ Free Reward เดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึง ขอดูแป๊บ โอเค อันนี้ก็จะเป็น Rework Index นะ โอเค ส่วนอันนี้ก็จะเป็น New Ability นะครับ ก็จะมีความสามารถใหม่เข้ามานะ ก็จะเป็น Splash นะ อันนี้น่าจะเป็น Splash ตัวแรกของเกมปะ ถ้าจำไม่ผิด อันนี้ก็จะเป็นโค้ด ใหม่นะ รัก ก็อย่าลืมมาใส่กันนะครับ ก็ได้ gem มา 50 นะ อันนี้ก็จะเป็น Turkey Forever Pack นะ โอเค ก็จะเป็นแพ็คใหม่ ส่วนนี้ก็จะเป็น คริสต์มาสอัปเดตโซนนะ ก็อัปเดตต่อไปก็จะเป็นอัปเดตคริสต์มาสในอีก 5 ชั่วโมง 4 ไม่ใช่ 5 ชั่วโมง ผู้ผิด อีก 5 วันกับอีก 4 ชั่วโมงนะครับ ก็ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวผมก็จะมาทวนของอัปเดตเก่าด้วยนะ ที่ผมไม่ได้ทำไปของ เดือนที่แล้วนะ ก็อันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์ Turkey ปะเนี่ย น่าจะเป็นอีเวนต์ Turkey แหละ เนี่ย Turkey Crate event unit นี่ก็จะเป็น Post Office นะ ส่วน Post Office เนี่ยก็จะแบบว่าส่ง unit ได้นะครับ ส่งกล่องได้นะ ส่ง gem ได้นะ เหมือน แบบจริงเลย ไอ้ระบบเนี่ยเหมือนแบบจริงเลย ส่วนนี้ก็จะเป็น coming soon นะ Season Pass Marketplace Marketplace เนี่ยก็จะเป็น ในส่วนของเทพาซ่านะครับ เขาอาจจะแบบ เพิ่ม Marketplace ไว้แบบซื้อ unit นะ ใช่ไปซื้อ unit ที่ไม่ใช่ในร้านค้าลับนะ ร้านราคาลับกับอันนี้ก็คนละแบบกัน เดี๋ยวผมดูอัปเดตสิ อันนี้ไม่มีอะไรได้ ผมอัพเต็มไปหมดแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดู index ที่เขาเดี๋ยวบอกว่า rework ก็ โอเค น่าจะ มีตัวนี้เพิ่มมาปะ เดี๋ยวเราไปดู unit ใหม่กันว่ามันรับกันยังไงนะ แต่ผมรับไปแล้ว นี่กดมาตรงนี้ Discord แต่ผมไม่รู้ว่า จะต้องเข้า Discord ก่อนไหม ก็ลองเข้าไปก่อนแล้วกันนะ แล้วก็กดรับก็จะรับได้นะ ส่วนคนที่รับไม่ได้ก็นั่นแหละ ไปเข้า Discord ก่อน อ่ะตอนนี้เราก็อยู่ใน wave 8แล้วนะครับ ก็อยู่ในตัวเกมนั่นแหละนะ ผมก็ขอความเงินนิดหน่อยเนาะตามช่วงต้นเกมไป แล้วก็ยังอยู่ช่วงต้นๆอยู่นะ wave 9อ่ะตัวนี้ก็จะเป็นตัว splash นะ เนี่ยเห็นไหมแบบเอฟเฟกต์ระเบิดเอฟเฟกต์ระเบิดมันค่อนข้างที่จะแสบตานิดนึงนะ ถ้าเราแบบว่าวางรวมๆกันนะครับ ที่ผมแนะนำเนี่ย ผมแนะนำให้วางห่างๆกันนิดนึงนะเดี๋ยวผมขอดูโค้ดออฟฟิศก่อนอันนี้เห็นไหมมันก็จะเหมือนแบบจริงเลย โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวดูงานคานะ เดี๋ยวเราดูอะไรให้หมดแล้วเราค่อยไปรีวิวตัวกัน ทีนี้ผมจะมารีวิวอัปเดตทั้งรีวิว unit ด้วยนะ แต่ว่าได้สอง คอนเทนต์ไปเลย โอเค โอเค อันนี้ก็จะเป็นนี่ก็จะเหมือนแบบเพชรซิมเลย ระบบมันเหมือนเพชรซิมเลยครับ นี่ก็เหมือนเพชรซิมเลยไอ้เวอร์ลักเนี่ย แต่ผมมองว่ามันแอบ pay to win มากไปหรือเปล่านะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน ความคิดเห็นส่วนตัวนะที่ว่ามัน pay to win อยู่ พอๆกับแบบจริงเลยวะเนี่ย <coughs> ส่วนนี้ก็จะเป็นRobux นะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะมาบอกก่อนนะวิธีการได้กล่องตัวกี้เนี่ยมันได้ยังไงนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็น นี่ Nightmare ใช่ไหม เราชนะ Nightmare ได้หนึ่งตาเนี่ยก็จะได้หนึ่งกล่องนะครับ แต่ถ้าว่าเรา แบบว่าผ่านเป็น raid mode ทุกๆ30 wave เนี่ยก็จะได้เทอร์กี้มาหนึ่งกล่องนะ ทุกๆ30 wave ไม่รู้อ่ะมันเขียนตามนี้ก็น่าจะได้ตามนี้ป่ะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็ใครรู้ก็ช่วยบอกทีละกัน ในวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวใหม่นะครับ ตัวฟรีนะ เป็นตัวฟรีที่ผมคิดว่าค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะ ว่าค่อนข้างเก่งอ่ะมันเป็นตัวต้นเกมนะ ผมบอกไว้ก่อนเลยมันเป็นตัวต้น ตัวนี้ก็จะเป็นตัวระดับ Exclusive นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว splash นะ แล้วก็จะเป็นตัว slow ตัวนี้ก็จะมี damage อยู่ที่500ครับ max อยู่ที่5,000นะครับ ไม่ใช่ DPS 1,000 up max 10,000นะ ก็ ตัวต้นเกมก็อะไรนะ ตัวนี้ก็จะเป็น cooldown 0.5 ครับ up max 0.5 เท่าเดิมนะ ก็ เท่าเดิมนั่นแหละส่วน range เนี่ย 10 up max 25 นะ ผมคิดว่า range มันแอบสั้นไป แต่ว่าเราไม่ได้ดูตรงนั้นนะ เราจะมาดูตรงที่ระยะระเบิดมันกว้างหรือเปล่า ถ้าระยะระเบิดมันกว้าง แปลว่ามันโกงนะ เพราะว่ามันมี slow ด้วย โอเค ผมจะไปรีวิวตัวนี้ให้ดูเลยละกันไป เดี๋ยวเราตัดเข้าสู่ช่วงในเกม
2,000 years later.
นี้เราก็อยู่ใน wave 8แล้วนะครับ ก็อยู่ในตัวเกมนั่นแหละนะ ผมก็ขอฟังเงินนิดหน่อยเนาะตามช่วงต้นเกมไป แต่ก็ยังอยู่ช่วงต้นๆอยู่นะ wave 9ตัวนี้ก็จะเป็นตัว splash นะเนี่ยเห็นไหม แบบเอฟเฟกต์ระเบิด เอฟเฟกต์ระเบิดมันค่อนข้างที่จะแสบตานิดนึงนะถ้าเราแบบว่าวางรวมๆกันนะครับ ที่ผมแนะนำเนี่ยผมแนะนำให้วางห่างๆกันนิดนึงนะ ถ้าวางรวมๆกันเนี่ยผมรับรองว่ามัน lag แน่นอนนะ ดูสิ มัน lag แน่นอนเอฟเฟกต์มัน เหมือน TTD ช่วงนั้นเลยที่แบบมัน มีตัว splash เข้ามาแล้วแบบเอฟเฟกต์แม่ง เอฟเฟกต์มันแสบตาเนี่ย ดูแสงขาวๆดิ ไหนไหม เดี๋ยวผมขอวางตัวกันบ้างนิดนึง เดี๋ยวผมก็จะเล่นแต่ไอตัวแกนเนตนินจาแคมเมล่ากายนะ ก็ตามนั้น เดี๋ยวผมลองดูนะถ้าไม่ไหวเนี่ยก็จะแบบใช้แอตโตกันบ้างแต่ อาจจะไหวก็ได้นะ ถึง DPS มันน้อยนะแต่แบบมัน splash โหดนะคิดว่า ก็โหดอยู่ ผมว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวแบบต้นเกมเลยอะ ต้นเกมที่ดีกว่าพันเจอร์ ดีกว่าพันเจอร์แต่ว่า ยังสู้พี่แดงร่างผูพังไม่ได้แล้วกันนะ แต่ว่าในเรื่องการเงินผมคิดว่า อาจจะ สู้ได้ มั้งเดี๋ยวเราลองดูก่อน ผมจะไม่ spoil แล้วกันนะโอเคตัวนี้ก็ จะมี damage อยู่ที่500นะครับ cooldown 0.5 นะทุกเลเวลนะครับ 0.5 นะ แล้วก็ range เนี่ย10นะแล้วก็ใช้เงิน up ขั้นต่อไปเนี่ย750นะ โอเคเลเวล2เนี่ยใช้ไม่ใช่ damage อยู่ที่ 1,250 นะครับ cooldown 0.5 นะก็ผมจะไม่พูด cooldown บ่อยแล้วกันนะก็จะพูดแค่ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะครับเพราะว่ามัน cooldown เท่ากันหมดทุกเลเวลนะ range 15 นะครับ range ตัวเนี้ยค่อนข้างสั้นนะ แต่ว่าเราจะไม่ได้โฟกัสในส่วนของตัวนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าระยะระเบิดเนี่ยมัน กว้างแค่ไหนกันเดี๋ยวผมเดี๋ยว ขอวาง โต ประมาณนี้พอนะให้มันกันบ้านได้พอ ผมอยากรู้ว่าประสิทธิภาพของตัวนี้มันไปถึงไหนแล้ว ก็ damage level 2เนี่ย ดูไปยังวะเดี๋ยว ดูไปยังเนี่ยน่า จะดูไปแล้วป่ะโอเค ก็ใช้เงิน up ขั้นต่อไปเนี่ย 1,500 นะถ้าไม่ได้ดูก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าผมลืม ไปพางตัวนี้แล้วก็ลืมว่าพูดไปยังวะ โอเค up เลยแล้วกันนะใช้เงิน up 1,500นะครับ โอเค ก็ damage ดูดีขึ้นเยอะเลยนะ 2,500 cooldown 0.5 นะครับ ก็ว่าจะไม่พูดแล้วก็ได้พูดมันเลย มันติดปากอะเนาะเวลารีวิวโอเคตัวนี้ก็เหรียญ20นะอ๋อกว้างขึ้นมานิดนึง เห็นไหมอย่างที่ผมบอกนะ คือเอฟเฟกต์มันเวอร์มากอะแต่มันอาจจะทำให้เรากระตุกนิดนึงนะ ไม่นี่แหละก็กระตุกอยู่ โอเคอัพเลยแล้วกันนะใช้เงินอัพขั้นต่อไปเนี่ย2,500นะครับ เริ่มแหลกและเริ่มกระตุก กระตุกกระตุก โอเคตัวนี้ก็จะใช้เงินทั้งหมดอยู่ที่ 4,950 นะครับก็เกือบ 5,000 นะเนาะ จะตัดเป็น 5,000 ก็ได้หรือว่าจะ แบบนี้ก็ได้แล้วแต่ อ่ะเดี๋ยวผมก็จะอัพให้หมดแล้วกันนะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะผ่าน Nightmare ได้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจว่ามันจะผ่านได้หรือเปล่านะถ้าผ่านไม่ได้ก็ตามนั้นก็จะใช้ตัวช่วยนะแต่ เนี่ยถ้าที่ผมสังเกตนะ ระยะ splash มันค่อนข้างที่จะกว้างพอสมควรเลย มันดูดีกว่า Pumpkin นะ ดูดีกว่า Pumpkin แต่จริงๆมันเทียบไม่ได้อยู่แล้วดิ Pumpkin ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่า ผมว่าระยะมันพอๆกับ Pumpkin นะ พอๆกันเลยแต่เปลี่ยนแค่จาก AOE เป็น splash แล้วก็ ตีเร็วขึ้น นิดหน่อย ไม่ดีนะตีเร็วขึ้นเยอะเลย Pumpkin แม่งตีช้า แต่ตัวนั้นมันมีข้อดีตรงแค่ติดไฟเฉยๆแหละส่วนที่เหลือก็กาก อันนี้มันยังมีข้อดีตรงที่มัน splash ทั้ง slow ด้วยนะมีประโยชน์นะ อาจจะติด meta ก็ได้เลย ผมว่าไม่น่าติด meta ได้นะ มันจะ เคลียร์ได้ค่อนข้างโอเคนะ แล้วก็อัพถูกด้วย อัพถูก กว่า Puncher อัพถูกกว่าไอ้ที่แดงหน้าผูพังอีกอ่ะ เดี๋ยวผมขอ แล้วกัน เอฟเฟกต์ไม่แสบตามากใครที่เล่นตัวนี้ก็ต้องใส่แว่นกรองแสงนะครับ คือไม่ได้โฆษณาแต่อย่างใดแต่นี่คือคำเตือน เพราะคุณอาจจะแสบตากับเอฟเฟกต์ระเบิดมันก็ได้นะ โอเคผมอัพพวกนี้ตันหมดแล้วนะ โอเคตอนนี้ก็ wave ที่10แล้วนะก็ดูเหมือนจะผ่านมาได้ด้วยดีนะครับ นี่เลย ผมยังไม่เห็น unit มันหลุดเลยนะ ถือว่ากัน wave ค่อนข้างดี ถือว่ากัน wave ค่อนข้างดีเลยแหละ เดี๋ยวผมอาจจะมีขายแอดโซนะว่าไม่ได้จะต้องใช้แล้วปะ ถ้าต้องใช้จริงๆเดี๋ยวผมค่อยขายตัวละครเอาก็ได้ ตัวนี้มันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ แต่เดี๋ยวเราต้องมาดูนะครับว่าถ้ามันเจอกิจเนี่ย มันจะรอดจากกิจได้หรือเปล่า แต่ผมคิดว่าอาจจะได้ อาจจะแบบปิดกิจได้นะแต่ เดี๋ยวต้องไปดู ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> โอเค เห็นไหมก็ แทบจะไม่มีตัวไหนหลุดเลยอะ เวลาก็ทำได้ค่อนข้างโอเคนะ7 นาที wave 46ไม่ได้แย่เลย ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่แต่ว่า wave หลังๆเนี่ยเริ่มจะหลุดแล้วนะ ใช่ แต่เอฟเฟกต์พี่จะแสบตาไปไหนเนี่ย มันจ้าซะเหลือเกินโอ้มีกระตุกด้วย กระตุกกระตุกนิดนึง เดี๋ยวเราขายเลยแล้วกันนะ นี่เลย ถามว่ามันรับมือกับ toilet ได้ไหมผมว่าได้อยู่ ถ้าวางให้มันทั่วๆกันนะ เดี๋ยว ขายให้พวกนี้ ผมว่ามันอาจจะ ไม่ชนะกิจว่ะอาจจะแพ้กิจ โอเคผมว่ามันแพ้กิจละ โอเคแพ้กิจแล้วตรงนี้ถ้าไม่วางเพิ่มนะ หายละมันหลุดละหลุดละเดี๋ยว ไม่ไหวแล้วอ่ะ ต้องใช้เอ้ยเอา เกมกาก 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 วางแอตโตแล้วแม่งหายไปเลย เกมกาก <laughs> เอ๊ะ บักโคตร โคตรกากเลยเมื่อกี้ วางตัวแล้วแม่งหายเกือบแพ้แล้วแม่ง โอ้โห เสียจำกัดไปเลยเนี่ยเห็นไหม มันล่องหนหายไปเลย ตรงนี้ผมน่าจะกดขายก่อน แย่มาก แต่ผมว่ามันผ่าน Nightmare ได้นะ มันผ่านได้ถ้าไม่เจอกิจนะถ้าเจอกิจก็ตามสภาพเลยเมื่อกี้ต้องวางแอตโตกันไว้นะถ้าไม่วางนี่ก็ บึ้มบ้านบึ้ม เดี๋ยวรอมันเดินวนมาตรงนี้นะ โอเคก็จบอยู่ที่9 นาทีนะก็ดีกว่า Mythic นิดนึง ถ้าใช้แอตโตก็จะอยู่ที่ประมาณ8 นาทีนะครับถ้าใช้ตัวนี้ก็จะจบ9 นาทีนะ แต่ผมเน้นย้ำตรงที่ต้องการกิจดีๆนะ
2,000 years later.
ก็การรีวิวตัวใหม่ก็น่าจะมีประมาณนี้ป่ะผมคิดว่า มันก็เก่งนะ มันโซโล่ได้แม้ได้เลยนะ แต่แบบมันจะติดตรงที่มันจะติดตรงกิจเนี่ยแหละต้องดูกิจดีๆนะครับ ใช่ใช่ใช่ อย่าลืมดูกิจดีๆถ้าจะเล่นตัวนี้โซโล่ใช่ <laughs> ผมเตือนไว้เลย มันไม่ผ่าน มันจะไม่ผ่านเพราะกิจเนี่ยแหละกิจมันเร็วเลือดมันเยอะนะตัวนี้มันไม่สามารถปิดกิจลงได้นะมันต้องใช้ ตัวที่มี damage สักหน่อยแล้วกันนะมาช่วย อย่างเช่นจะใช้ซีนีมาก็ได้หรือจะใช้แอตโตมากันก็ได้แล้วแต่ ทุกท่านเลยแต่ว่าผมไม่ถ้าจะเล่นแบบไม่ดูจอเลยตอน กลางเกมตอนที่เราอัพตัวละครเสร็จหมดแล้วอ่ะก็ผมแนะนำอย่าทำนะ ถ้าจะเล่นตัวเนี้ยโซโล่ต้องดูตลอด จริงๆไม่ต้องดูก็ได้อะวางตัวกันไว้สักตัวหนึ่งหลังบ้านอะแค่ตัวเดียวอะเพราะว่ามันจะติดแค่ขีดตัวเดียวนะโอเครวมๆตัวนี้ก็มีข้อดีของมันอยู่นะก็คือมันอัพถูกนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็จะมีข้อเสียตรงที่มัน ระยะสั้นแค่นี้เลย ส่วนวง splash ก็ค่อนข้างโหดพอสมควรนะตอนนี้ splash โหดนะ เนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยตัวนี้ถึง DPS มันสั้นแต่มันเป็นตัว splash ทั้ง slow นะ ถือว่า เกือบจะครบเครื่องละครบเครื่องติดตรงแค่แบบระยะ แอบกำไปนิดนึง แต่ว่าโดยรวมถือว่าทำออกมาดีนะ ก็คือผมคิดว่ามันสู้ ตัว Legend ได้เลยตัวเนี้ยเดี๋ยว มัน bug มันชอบเป็นอะไรมัน bug ตรงนี้ตลอดเลย คือผมเปิด หน้าอันนี้ไม่ได้เลยอันนี้นี่เห็นไหมเนี่ยนี่คือ Puncture นะระยะพอๆกับ Puncture เลย ผมคิดว่ามันดีกว่า Puncture หลายเท่าเลยแหละ เนี่ย ระยะเท่ากันนะผมเลยมาเปรียบเทียบได้นะ ชื่อก็คล้ายๆกันอีกนินจา อันนี้ก็จะเป็นชื่อแกนเนตนินจานะอันส่วนอันนั้นก็จะเป็นนินจาเฉยๆโอเค เนี่ย ก็เป็นเหมือนกันเลยระยะก็พอๆกันนะ ผมคิดว่า Puncture น่าจะตก meta ไปแล้ว <laughs> Puncture น่าจะตก meta แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย ผมอาจจะมาจัด tier list ใหม่นะ เพราะว่ามันจะมีตัวละครเข้ามาใหม่นั่นเอง ก็ตามนั้นแล้วกัน ผมไม่รู้ว่ามันมีตัวละครเข้ามาเยอะไหมนะ อันนี้ไม่รู้จริงๆ เพราะว่ามันเป็นอัปเดตคริสต์มาสด้วย ก็คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกัน เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย